เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินสถานการณ์การเงินตอนนี้ไปได้ดีมีเงินเข้ามามากมายเรื่อยๆฐานะการเงินก็ดีขึ้นเรื่องของการงานการงานของคุณพลิกจากร้ายกลายเป็นดีตอนนี้จังหวะดีๆจะทำอะไรเข้ามาตอนนี้ก็ไม่ติดขัดเลยพร้อมที่จะลุยต่อเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเกิดสงครามน้ำลายอยู่ดีๆก็มีประเด็นถกเถียงกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องส่วนคนโสดมีวี่แววว่าจะได้พบรักครั้งใหม่แต่เป็นการรักแบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินระยะนี้คุณจะหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากสิ่งที่ล่องลงทุนลงแรงก็จะได้ผลตอบแทนเป็นอย่างดีเรื่องของการงานดาวรุ่งพุ่งแรงกลายเป็นดาวรุ่งที่ทำงานไปเลยในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานหน้าคอมงานบัญชีงานเอกสารต่างๆก็มีข่าวดีในวันข้างหน้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักงอนกันบ้างงอนกันไปงอนกันมาแบบนี้เรื่อยๆแต่ไม่นานก็ปรับความเข้าใจกันส่วนคนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาตกหลุมรักแต่ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้ไหลเข้ามาเต็มกระเป๋าไม่ขาดสายแต่รายจ่ายก็เยอะไม่เบาเหมือนกันเรื่องของการงานภายนอกของคุณดูเหมือนปกติแต่ลึกๆแล้วกลับเป็นความยุ่งยากบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องเหนื่อยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักค่อนข้างมั่นคงต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักแต่ยังไม่ชัดเจนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องรายได้เข้ามาเต็มกระเป๋าแถมมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาให้ลุ้นอีกด้วยเรื่องของการงานแม้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆแต่คุณก็พยายามและไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคสุดท้ายก็สามารถสมหวังได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรัก ถ้ามีเรื่องที่ไม่พอใจกันก็ให้ลองเปิดใจคุยกันก่อนส่วนคนโสดจังหวะนี้ไม่ยุ่งเรื่องรักมุ่งแต่การทำงานอย่างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้มีรายจ่ายคล่องมือแต่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มากมายเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือภายในครอบครัวก็ตามเรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน ขอบอกได้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นและจะเข้ามาเยือนในเร็ววันนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ต่างๆค่อยๆดีขึ้น หากมีปัญหากันอยู่ก็สามารถเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดกำลังจะได้รัก ส่วนคนโสดกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ทำให้หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำสำหรับวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้ได้โชคลาภมาจากการทำงาน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย เรื่องของการงานตอนนี้ความสุขความสมหวังความก้าวหน้าเริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว ช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ทำงานไปก่อนจะดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินรายได้ไหลเวียนสะพัดเข้ามามาก หากวางแผนจัดการเรื่องการเงินจะดีที่สุด เรื่องของการงานไม่มีใครรู้เลยว่าจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง แต่ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจให้ดีทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ยังไม่แน่ไม่นอนสักเท่าไหร่บางวันดี บางวันดี บางวันร้าย แต่บางทีก็ขัดใจกันบ้าง ส่วนคนโสดบู๊กับงานเป็นหลักเรื่องรักไม่รีบร้อน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ